ทำไมการนับแคลอรี่จึงไม่ทำให้เราผอมลงค่ะ บางคนที่นับแคลอรี่นะคะ สายนับแคลอรี่ ซึ่งนับอย่างเดียวแต่ไม่ได้คำนวณถึงคำนึงถึงชนิดอาหารเนาะคุณครูวีจะยกตัวอย่างนะคะ ในคลิปนี้ให้ฟัง เช่น เราเลือกที่จะทานพลังงานสามร้อยกิโลแคลอรี่ คนที่หนึ่งเลือกทานจากโดนัทนะคะ ประมาณสองชิ้นโดนัทที่มีรูเนี่ยสองชิ้นให้พลังงานประมาณสามร้อยกิโลแคลอรี่ แต่ในขณะเดียวกันอีกคนนึงสามร้อยกิโลแคลอรี่เท่ากันเลือกทานเป็นเนื้อไก่อกไก่นึ่ง เขาต้องทานนะคะ ประมาณหนึ่งฝ่ามือเนี่ยประมาณสี่ชิ้นนะคะ สิ่งที่แตกต่างกันนะคะ ในพลังงานที่เท่ากันก็คือคนที่กินโดนัทจะกินได้สองชิ้นแต่ไม่รู้สึกอิ่ม ในขณะที่อีกคนหนึ่งที่กินเนื้อไก่นะคะ กินอกไก่จะรู้สึกอิ่มมากดีไม่ดีนะคะ ทานได้ไม่ถึงสี่ชิ้นด้วยซ้ำนะคะสองชิ้นเนี่ยคุณก็คืออิ่มมากแล้ว สิ่งที่ได้แตกต่างกันในข้อแรกก็คือความอิ่มนะคะ ข้อที่สองก็คือถ้าเรานับแคลอรี่อย่างเดียว การกระตุ้นฮอร์โมนที่ควบคุม การเผาผลาญพลังงาน การเก็บพลังงานเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน ถ้าคุณเลือกทานโดนัทนะคะ มันจะกระตุ้นอินซูลินแบบสูงมาก น้ำตาลในเลือดจะพุ่งขึ้นสูงสุดๆ แล้วก็จะตกลงแบบต่ำสุดๆ เพราะว่ามีดัชนีน้ำตาลที่สูงมากๆ ในขณะที่ถ้าเราทานนะคะ อาหารที่กระตุ้นอินซูลินน้อยๆนะคะ หรืออาหารที่มีโปรตีนสูงเนี่ย มันทำให้คุณอิ่มนานขึ้นแล้วไม่กระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินมากจนเกินไป ดังนั้นนะคะ ใครที่อยู่ในสายนับแคลอรี่คุณครูวีเนี่ยก็อยากให้เราเนี่ยมาดูนะคะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอาหารที่เราควรจะกินนะคะหนึ่งก็คือควรเป็นอาหารธรรมชาตินะคะ กินแล้วควรจะอิ่ม และข้อสองก็คือไม่ควรที่จะกระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินมากเกินไปนะคะ อาหารที่เป็นอาหารธรรมชาติเหมาะกับเรามากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ คนที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ ใครสนใจโปรแกรมลดน้ำหนักนะคะ เช่นเคยนะคะสามสิบ day challenge เปลี่ยนไซส์ใหม่ใน สามสิบ วันกับคุณครูวีนะคะ ติดต่อทักได้ที่ inbox ได้เลยนะคะ หรือถ้าทักได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ ตามที่ให้ไว้ที่หน้าช่องนะคะ เราเจอกันใหม่ขอให้ทุกคนมีหุ่นดี มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย